ทำยังไงให้เขาชัดเจน สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาของสายดำวิธีนี้ครับจากการที่จะทำให้ใครชัดเจนกับเรานะครับ เขาจะต้องมีความรู้สึกนี้นะครับ เราจะต้องทำให้ความรู้สึกเขานะครับ รู้สึกเป็นแบบนี้ครับ การที่เขาไม่ชัดเจนกับเราครับ เพราะแรกนะครับ เขาคิดว่าเราไม่เป็นคนพิเศษครับ เขาคิดว่าอยู่กับเราแล้วชีวิตมันตื่นจืดชืด เขาคิดว่าอยู่กับเราแล้วชีวิตเขาไม่ตื่นเต้น คุณไม่ทำให้เขาลุ้น คุณไม่ทำให้เขาสนุก คุณไม่รู้วิธีการกระตุ้นทำให้เขาหลั่งสารโดปามีนในสมองเขาได้ครับ เขาก็รู้สึกว่าอยู่คุณแล้วมันน่าเบื่อครับ ดังนั้นนะครับ คุณจะต้องนะครับเปลี่ยนนะครับให้นะครับอยู่กับคุณแล้ว เขารู้สึกว่าเขามีสนุกเขาลุ้นเขาได้ตื่นเต้น ให้เปลี่ยนข้อนี้ก่อนครับ ข้อที่สองครับจงให้รางวัลเขาครับทุกครั้งที่เขาทำดี การทำแบบนี้จะทำให้เขารู้สึกปิติทำให้เขารู้สึกว่าเออเขาตื่นเต้น ทุกครั้งที่เขาทำดี คุณให้รางวัลเขาให้รางวัลอย่างไรบ้างนะครับ เช่น การกอดเขาหรือการหอมแก้มเขาหรือว่าให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆทุกครั้งทุกวันทุกวันแบบนี้นะครับเขาจะรู้สึกมีความสุขเขาจะรู้สึกปิติโดปามีนเขาจะหลั่งนะครับโดปามีนเป็นสารเสพติดเนาะนะครับลองไป search ดูนะครับเป็นสารแห่งความรักที่จะทำให้คนรักเรา การที่ทำให้ใครรักเราคุณจะต้องทำให้สารเคมีตัวนี้เขาหลั่ง ดังนั้นการที่เราให้รางวัลเขาบ่อยๆเขาบ่อยๆทุกครั้งที่เขาทำดี เขาจะรู้สึกว่าเขาอยู่คุณแล้วเขามีความสุขเขาอยากจะเสพติดคุณ เขาอยากจะชัดเจนกับคุณ ข้อต่อมานะครับคือคุณจะต้องทำให้เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่คุณมีความมั่นใจ ไม่ใช่ว่าชีวิตของฉันถ้าขาดเธอฉันจะต้องตายชีวิตของฉันถ้าขาดเธอเธอแล้วฉันจะไม่มีความสุขไม่ใช่ คุณจะต้องทำให้เขารู้เลยว่าฉันเป็นคนมีความมั่นใจ ฉันมีเธอเข้ามาเนี่ยก็เพื่อมาเสริมความสุขของฉัน แต่ฉันอยู่คนเดียวฉันมีความสุขอยู่แล้ว ฉันอยู่คนเดียวชีวิตฉันดีอยู่แล้ว ฉันอยู่คนเดียว ฉันมีคนเข้ามาจีบฉันเยอะแยะอยู่แล้ว คุณเข้ามาถ้าคุณดีฉันก็จะเอาเธอ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ดีมาทำให้ความสุขฉันลดลง ฉันก็จะไม่เอาเธอ คุณต้องทำให้เขารู้สึกแบบนั้น แม้ว่าในใจคุณอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้น แต่คุณจะต้องแอคไปนะครับให้เขารู้สึก เพราะเรื่องความรักเป็นเรื่องของอารมณ์ เป็นเรื่องของความรู้สึก เขาจะต้องรู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นของตาย คุณมีตัวเลือก คุณน่ะเป็นคนที่มีคุณค่า คนที่มีคุณค่าเท่านั้นถึงจะมีคนเลือก คนที่มีคุณค่าเท่านั้นถึงจะมีคนอยากได้ แต่ถ้าเกิดคุณทำเป็นของตาย คุณคิดว่าเขาคือคนที่คุณรักที่สุด แบบนี้คุณกำลังทำตัวให้ไม่มีค่าครับ แล้วเขาก็จะไม่เอาคุณ เพราะว่าไม่มีใครอยากได้คนที่ไม่มีค่ามาเป็นแฟนสำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เริ่มเสื่อมหรือความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน คุณแนะนำไปทบทวนได้ในคลาส Dark Game เป็นจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขาคลั่งรักและเสพติดคุณตลอดชีวิต คลาสนี้จะทำให้เขาขาดคุณไปแล้วเขาร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมว ขาดคุณไปเขาจะเริ่มเป็นโรคซึมเศร้า ขาดคุณไปเขาอาจจะคิดสั้นได้ครับ ถ้าความสัมพันธ์เริ่มเสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนครับ อย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งครับ คุณแนะนำแก้ไขด่วนครับ ก่อนที่เขาจะหายจากชีวิตคุณไปตลอดชีวิตครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักครับ สามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ